ทีนี้ใครดูสี่โพธิ์ดำบ้างขอดูมือคนดูสี่โพธิ์ดำหน่อยครับผมเย้เยอะมากๆสนุกนะฮะสนุกไหม นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการใหม่เล็กน้อยนะฮะก็ ฝากติดตามนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนวันเวลาจากวันพุธนะฮะเป็นวันอาทิตย์คืนนี้นะฮะทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่ม 15 ทางช่องวันหมายเลข 31 ก็ดูกันได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ จ้ะ มีใครมีดอกกุหลาบนะฮะจะให้ ผมนะฮะ เชิญได้เลยนะครับผม พร้อมรับนะครับยิ่งดอกที่มีเป็นแบงค์แดงๆติดนี่ยิ่งดีนะครับผมนะฮะก็รออยู่นะครับ ขอบคุณมากครับผม มีตัวอย่างมาให้ดูขอบคุณนะครับผมขอบคุณฮะอันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับผมขอบคุณมากครับผม ประมาณอันนี้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ประมาณ 1,000 บาทขอบคุณครับผม ขอบคุณมากทำเองด้วยเหรอครับโอ้โห ว่างฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับ ตุ๊กตาหมีเข้ากับผมมากขอบคุณครับผม ฝากเก็บดอก ตังค์ดีๆนะพี่ เอาล่ะทีนี้ อยู่กันที่ เซ็นทรัล Salaya นะครับก็เป็น สถานที่ที่ทุกคนมาช้อปปิ้งกันวันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์แล้วก็หลายคนก็มาพาคู่รักมานะครับมาช้อปปิ้งมาเดินเล่นมากินข้าวกันไหนใครที่ยังไม่มีคู่รักบ้างนี่ฮะ นี่ไงอยู่กับพี่กันไง วันนี้ ยอมเป็นคู่ให้หนึ่งวัน นะครับ ยอมเป็นคู่ให้หนึ่งวัน อยากบอกรักผมบอกได้เลยนะครับผมบอกได้เลยไม่ต้องอายนะฮะ ผมเองก็อยากจะบอกว่ารักพวกคุณมากๆเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาแล้วก็หลายๆคนไม่เคยเจอผมนะครับไหนใครที่ไม่เคยเจอผมบ้างตัวจริง โอ้หลายคนเป็นไงครับพี่การเป็นไงบ้าง ขาวไหมขาวไหม วันนี้ลองพื้นเบอร์ผิดมาฮะก็เลยหน้าขาวนิดนึงล้อเล่นล้อเล่น นะครับขอบคุณมากที่ติดตามผลงานผมมาตั้งแต่เดอะสตาร์ ปี 6 หลายๆคนแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้ได้เจอกันเนาะนะครับก็มีความรู้สึกดีๆมากมายที่อยากจะบอกทุกคนนะครับ ซึ่ง มีหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงที่ ความหมายดีมากๆแล้วก็เข้ากับความรักในวันนี้มากๆถ้าเราได้ช่วยกันร้องนะครับ ด้านบนส่งเสียงหน่อยจ้ะ วันนี้เรามีแอร์โฮสเตสจากสายการบิน มาด้วย
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกันนภัทร
ร้องได้เปล่าร้องได้เปล่า
จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหวจากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันไม่รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไรว่าไง ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตดีเช่นไร
เมื่อได้มีเธออยู่ข้าง
ปรบมือ ฉันมองชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจมีเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอเสียงกับน้องๆด้วยนะครับผมอาจจะร้องไม่ครบทุกคนนะ
เมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจมีปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อจากนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ทุกคนฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ฉันมองชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจมีเธอเท่านั้น รักของเรา ที่อยู่จนวันตาย
ขอบคุณความรักทุกความรักที่อยู่ให้ ผมมาตลอดนะครับผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หลายคนอยู่ตั้งแต่วันแรกยังไม่เปลี่ยนไป
ฉันไม่เคย เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันมองชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจมีเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณมากครับผม จากนี้ไปจนนิรันดร์